ผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมเอาจระเข้ยักษ์มาติด โกโปร นะครับผมว้าวดูทุกคน แต่ละตัว มา โอ้ ว้าว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมเอาจระเข้ยักษ์มาติด โกโปร นะครับผมว้าวมาดูครับทุกคนนี่อันนี้คือแบบจระเข้แต่ละตัวคือแบบโคตรบึกโคตรยักษ์เลยนะครับผมอือคือตอนนี้เราอยู่ที่บ่อฟาร์มจระเข้นะครับผมโอเคนะครับทุกคนคือปกติแล้วเพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นแต่เราติด โกโปร ด้วยปลายักษ์ด้วยปลาดุกด้วยปลาพวงปลาอะไรต่างๆนะผมมาโอเคนะครับทุกคนถ้าเกิดวันนี้นะผมเราเอาจระเข้มาติด โกโปร นะผมมาดูว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะผมแล้วก็จะเจ๋งสุดยอดแค่ไหนนะผมยังไงก็ไลค์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาจระเข้มาติด โกโปร กันนะผม let's go ว้าวดูทุกคน แต่ละตัว มามามาเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้นะว่าแบบมันแข็งแรงแค่ไหนนะผม ว้าว โอ้ โอ้ ว้าว โคตรโหดนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเกิดมันติด โกโปร นะผมมันจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวขอดูตัวใกล้ๆนี้นะครับ นี่ทุกคนตัวนี้ใกล้ๆนะครับผม โอ้ ว้าว ว้าว โอเคเดี๋ยวเราเอาจระเข้มาติด โกโปร ดีกว่าครับผม let's go โอเคทุกคนมาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องปิดปากมันใช่ไหมครับผม
ใช่
นั่นนะครับเพื่อแบบความอันตรายนะครับผมเพราะว่ามันมีอันตรายครับผม
เอา เอาทีละสองอันครับ เอาทีทีละสองอันก่อนก็ได้ครับทีละสองเส้น
ทีละสองเส้น
ครับ
แบบสองรอบยิงไหมครับ
เอาเอามัดหนึ่งรอบก่อนมัดหนึ่งรอบแล้วค่อยไปสอง ไม่เป็นไร
ลืมท่องคาถาก่อนมัดเปล่า
โอ้ไม่รู้ครับโอเคสองทีนี่แหละครับ
ครับใช่ครับ
โอ้ my god
ความจริงตัวนี้ตัวเชื่องนะเชื่องน่ารักมาก
อันนี้เนี่ยปล่อยนี่มันอ้าไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ชื่อว่าน้องเต้าหู้
น้องเต้าหู้นะครับผม
ครับ
โอ้
เป็นจระเข้เคแมนนะครับจระเข้เคแมนตัวนี้เป็นอ่าสายพันธุ์จากทางทวีปอเมริกาครับจระเข้นอก
โอเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อันนี้ผมไม่
เดี๋ยวผมขอเลื่อน
รู้สึกว่ามัดแล้วมันก็ยัง <laughs> ดูครับมีการให้กำลังใจกันนะครับทุกคนอันนี้คือ
ผมว่าให้พี่กบ
เฮ้ยมาอ้าปากได้อยู่ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้พี่
ไม่ได้
โอ้ตัวใหญ่ก็มัดแค่นี้ครับสี่เส้น
ใช่
ไม่จริงนะพูดเล่น
นี่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดลองติด โกโปร กันครับผมเหมือนที่ต่างประชาติเขาติดกันครับผม
ต่างประชาติ
ต่างประชาติต่างประเทศหรือเปล่า
นั่นแหละนั่นแหละเท่เท่
อ๋อ
ใช่แล้วครับโอเคดูครับผมอันนี้ตัวจริงๆตัวเป็นๆใช้เป็นตัวแสดงโอเคเดี๋ยวเรามาติดแบบเบาๆแบบไม่ต้องแน่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูกันใช้ชีวิตของจระเข้เคแมนนะครับผมโอเค เดี๋ยวลองไปปล่อยแม่น้ำมือ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาติดกันเลย น่าจะหายใจออกอยู่
ได้อยู่
มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ติด โกโปร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมมาเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าจระเข้ยักษ์ติด โกโปร นี้นะผมมันจะเป็นยังไงนะผมอันนี้อาจจะไม่ได้ยักษ์มากครับผมแต่ก็ยักษ์
เป็นสายพันธุ์จระเข้ที่เล็กกว่าจระเข้ไทย
อ๋อครับ
ครับเป็นเคแมนจะตัวเล็กกว่าจระเข้ไทย
แต่ว่ามันจะดุมากใช่ไหมครับผม
ดุน้อยกว่าครับ
อ๋อดุน้อยกว่าด้วย
ครับดุน้อยกว่าจระเข้ไทย
อ๋อนี่นะครับทุกคนอันนี้คือเราปล่อยปากมันไหมครับไม่น่าจะปล่อยดีกว่า
เอ่อปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
มันไม่ได้เหมือนปลาดุก
โอเคครับผม มาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะลองปล่อยลงน้ำดูนะทุกคนมาดูนะว่าจระเข้เคแมนนะครับผมติด โกโปร มันจะเป็นยังไงไป let's go
อ่า
เว้ยเว้ยเว้ย ไปแล้วนะครับทุกคน
มันจะไปหา
เฮ้ยเฮ้ย
น้องๆมัน
เฮ้ย
อ่า
เว้ยเว้ยเว้ย ไปแล้วนะครับทุกคน
มันจะไปหาน้องๆมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันจะกินอะไรหรือเปล่ามันหนัก มันหนักโกโปรหรือเปล่า
มีตัวที่ไม่มีตาเลยนะมีตัวเท่าไหร่ด้านหลังนะพี่ ไอตัวที่เกิดมาไม่มีตาเลยพี่ไม่มีตาของจริงครับผมตั้งชื่อมันปูมันเกิดมาในยุคที่มืดมีแต่ไอตัวที่หน้าโกโปรอ่ะใช่ แล้วมันมองไง ไม่มีตามองไม่ได้ไม่เห็น
อันนี้เราเราเปิดออกมา ได้ มันมันจะได้เห็น
เปิดออก
เชื่อเชื่อ
อ๋อ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมนี่จระเข้ของเรานะผมก็แบบ ได้แบบไปเล่นน้ำถือว่าไปเล่นน้ำแล้วก็ไปเจออะไรแต่ถ้า คือมีโอกาสหรือเป็นไปได้นี่คือแบบเราอยากแบบ มัดแบบตัวยักษ์ๆกว่านี้นะผมคือแบบอยากทดลองดูแต่ก็ไม่เป็นไรผมคือ เราเอาเพื่อให้ได้เห็นว่าเออมันใช้ชีวิตยังไงมันอยู่ยังไงนะครับทุกคนนี่นะโห
อ่า ครับ
คือแบบเราไม่เคยติดจระเข้เลยนะ มีแต่ติดแต่ โกโปร เอ้ยติดแต่ปลา
ระวังระวังห้ามเหยียบ
โอ้โหโอ้โห
มันมันมาไอตัวเล็กมา
นี่ ตัวนี้นี่ตัวตาบอดด้วย
ตาบอดครับ
นี่ทุกคนตัวเล็กๆเห็นไหมครับผม
ไม่ตัวนี้ไม่มีตานะครับ
นะครับผม
นี่
เอออันนี้ตั้งแต่มันคลอดเลยเหรอ
ครับไม่มีตาตั้งแต่คลอดเลยครับ
โอ้
อายุได้หนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วเหรอ
ใช่ครับ
มันกินน้อยหรือเปล่า
ตัวนี้กินน้อยครับเนื่องจากเป็นตัวที่พิการ
อ๋อครับโอเคนะครับทุกคนนี่อันนี้เมื่อกี้นะผมเอ่อน้องของพี่ X นะครับผมบอกว่ามีจระเข้กำลังไข่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับกำลังกำลังฟักครับฟักออกจากไข่
หรือว่าฟักครับผม โห โอเคโอเคอันนี้เราก็ทดลองให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นเสร็จแล้วนะผมว่าแบบจระเข้ติด โกโปร มันเป็นยังไง
อ่า
ก็จะประมาณนั้นนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดมีโอกาสวันหลังนะผมเผื่อตัวใหญ่
ได้ได้ได้
นั่นแหละเดี๋ยวเราต้องรอดูครับผมโอเคอันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมคืออยากจะมาที่ฟาร์มจระเข้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับฟาร์มจระเข้ลำพูน
ของพี่ เอ็กลำพูนใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละผมแล้วสามารถติดต่ออะไรได้ที่ไหนยังไงบ้างครับผม
เข้าไปติดต่อที่เพจ Facebook ฟาร์มจระเข้ลำพูน วี สอง นะครับ
วี สองครับผม
ครับ ฟาร์มจระเข้ลำพูนอันแรกนี่คือโดนปิดไปละ
อ๋อโอเคครับผม
นะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube Channel เอ็กซ์ เค ไว้ด้วยครับ
ได้เลยครับผม
สามารถ search คำว่าคนรักจระเข้ได้
ได้ได้แล้วครับผมโอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะถอดโกโปรแล้วก็ปล่อยเจ้าตัวนี้กลับที่เดิมของมันครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปดูจระเข้ฟักเป็นยังไงบ้างครับผม
อ่าครับ
let's go ไป โอเคทุกคนนี่นะเดี๋ยวเราจะมาทำการ คลอดหรือว่าการคลอดไข่นะครับผมไข่จระเข้นั่นนี่นะ โอ้เป็นตัวอะไรนะครับทุกคน ว้าวว้าวว้าวแข็งแรงมากเออไอตัวนี้พิการหรือเปล่า
น่าต้องดูครับ
มันเหมือนตัวใหญ่มากเลย ว้าวพิการไหมครับ
สมบูรณ์นะไม่อันนี้สมบูรณ์พี่
อ๋ออันนี้สมบูรณ์เลยนะครับทุกคนมา
คูณสามคูณหนึ่งด้วยก็ได้
เดี๋ยวตัวที่เรา
คูณหนึ่ง คูณห้า
พามันสมบูรณ์เดี๋ยวเราจะเอาลงน้ำครับผม
คูณห้าคูณ หนึ่ง
Let's go นี่โอ้
คูณหนึ่งก็ค่อยซูมงี้ก็ได้
ว้าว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 
ให้เห็นดวงตามันเห็นไหม
ว้าวสุดยอดครับผม โอเคนั่นแหละครับทุกคน
อาจจะค่อยๆซูม
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบาย
ปึ้ง
Let's go.